สวัสดีครับ พบกับ ZB Airsoft Store อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Army กันอีกแล้วนะครับ เป็น Army R32-1 นะครับ เป็นตัว Kimber Sandstorm นะครับ เป็นตัวแต่งเนาะ อย่าเพิ่งบ่นกันนะครับ ว่า Arm ทำไมเราร้านเรารีวิวแต่ Army นะครับ ช่วงนี้ปืนค่อนข้างจะขาดตลาดนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ปืนจีนก็จะไม่ค่อยมีของเท่าไหร่นะครับ ปืนไต้หวันก็ ไม่ค่อยมานะครับ ผลิตกำลังการผลิตลดลงนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Army นะครับ Army R32-1 นะครับ แกะกล่องเลย นะครับ ก็จะมีคู่มือมีปืน นะฮะ ก็ปืนใหม่ก็จะมีอยู่ในถุงพลาสติกนะครับ แล้วเรา ถอดออกมาก่อนนะครับ จะได้ไม่เกะกะนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัว Kimber แต่ง แมกกาซีนก็เป็นตัวเดียวกับ R28 นะครับ แต่มี ต่อตูดเข้ามา ดูมีโลโก้ Army นะครับ ก็คือแมกกาซีนของ R28 นะครับ เป็นตัวถ้าเป็นตัวนอกเนี่ย เขาจะไม่ตี Kimber ตัวที่ส่งออกตัวอเมริกาเนี่ยจะติดลิขสิทธิ์ตัว Kimber อยู่แล้ว ก็จะตีคำว่า Sandstorm แทนนะครับ เราก็เลยเรียกง่ายๆว่า Kimber Sandstorm นะครับ สี จะเป็นสีทราย ใครจะเรียกสีทราย สีแทน สีโคโยตี้ หรือสีอะไรก็ตาม ก็ เรียกกันไป แต่ทางร้านเรียกสีทรายนะครับ แตกต่างอย่างไรกับ R28 Kimber Grip ครับ แก้ม คนละลาย นะครับ ตัวนี้จะเป็น ลายสักๆกันลื่นนะครับ แล้วก็มีกิฟล่องนิ้วเพิ่มเข้ามาให้นะครับ ตัวปลดแม็กจะยกสูง นะครับ แมกกาซีนต่อตูดขึ้นมาเพื่อให้สวย นะครับ ตัว ยาวขึ้นนะครับ ยาวขึ้นไม่ใช่สวยให้ยาวขึ้นแม็กก็จะยาวขึ้นนะครับ ด้วยตัวแมกกาซีนแล้วก็ยาวขึ้นครับ จุแก๊สได้มากขึ้นนะครับ ตัวฐานแม็กนะครับ ดูตัวดีไซน์ของแม็กนะครับ ถามว่าใช้กับแมกกาซีน R28 ได้ไหมใช้ได้ครับ แต่ตัวนี้จะเป็นแม็กยาว แม็กจะยาวขึ้น แต่ ยาวขึ้นไม่มาก นะครับ ก็จุกระสุนได้มากขึ้น ศูนย์หลังเป็น fiber optic ตายตัวนะครับ ถอดได้แต่ปรับไม่ได้ เป็น fiber optic สีเขียว ศูนย์หน้าเป็น fiber optic สีแดงนะครับ ศูนย์ตายตัวเหมือนกันถอดได้ปรับไม่ได้เหมือนกันนะครับ มีรางติดเลเซอร์ติดไฟฉายได้นะครับ ส่วนด้านข้างก็จะตีUSA นะครับ Warrior คือตีตามแบบฉบับของปืนจริงของ Kimber เลย นะครับโลโก้ นะครับ เรามา test กันดีกว่าว่าแรงแค่ไหนนะครับ กด magazine นะครับเขย่ากระป๋อง นะครับ test แห้งยิงแห้งแบบไม่มีแก๊สยังไม่มีแม็กนะครับ ท่อนอกตัว guide rod สีดำนะครับ ลูกกระสุนก็ Golden Ball เหมือนเดิม นะครับ5นัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ semi auto นะครับ ไม่ได้ full auto นะครับ เป็น semi auto นะครับ5นัดนะครับ เครื่องวัดเราก็เป็น Axtec นะครับ เช่นเดิม 0.2 6 มิลนะครับ ยิง 314 ครับ 308 ครับ 302 ครับ 300 ครับ 297 ครับ เฉลี่ยแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ 300 ฟุตนะครับ ต่อวินะครับ ก็สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ มีจำนวนจำกัด สอบถามเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับ ZB Airsoft Store นะครับ 0631622236 นะครับ ห้างเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับ ห้อง B236 ถึง B227 ฝั่งลิฟต์แก้วนะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ 6 โมง ปิด 6 โมง ปิด 6 โมงเย็นเปิด 9 โมงเช้านะครับ สอบถามกันได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ตัวแรงก็อยู่ที่